สวัสดีครับ พบกับผมช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร วันนี้ผมอยู่ที่อุทยานดอย ผ้าห่มปก ผมจะพามาชมบรรยากาศบนยอดดอย มาชมวิวบรรยากาศ และตามหาทะเลหมอก ว่าจะมีทะเลหมอก ให้เรา ได้ ชมกันไหม เดี๋ยวเราจะไป ตามหาทะเลหมอกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศบนยอดดอยกันนะครับ ดูครับ ป่าสนครับผม ป่าสนบนยอดดอยครับ มีแต่ ต้นใหญ่ ๆ เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันครับ บรรยากาศบน ยอดดอย ก็พอมี ทะเลหมอกให้เราได้ชมนะครับผม อยู่โน่นนะครับ ไกลๆครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆ อาจจะไม่มากแต่ ก็เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขับขี่มอเตอร์ไซค์ ไปตามหาทะเลหมอกกัน ตอนนี้ผมก็ขับมาถึงยอดดอยแล้วนะครับ มาเจอที่จอดพักที่หนึ่ง เจอเจ้าหน้าที่ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไป ชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ทะเลหมอกกันครับ ว่าจะมีให้เราเห็นไหม ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ทะเลหมอกมันกำลังจะ ก่อตัว เดี๋ยวเรา รอสักพัก เผื่อมันก่อตัวขึ้น เป็น ทะเลหมอก มันก็กำลังเริ่มไหลมาแล้วครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ เป็นก้อนๆเลยครับผม สวยครับจุดตรงเนี้ย วิวสวยมากครับผม นี่ครับ สวยงาม ตรงนี้เป็นวิว พาโนรามา 360 องศาครับ สวยมาก เมฆ มันกำลังจะก่อตัวนะครับ นะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ เดี๋ยวจะรอดูสักพักหนึ่ง เผื่อมันเยอะขึ้น วันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับผม 12 กรกฎาคม 2566 บรรยากาศหน้าฝนนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า ทะเลหมอกนี้จะมีให้ชมแต่ ฤดูหนาวครับผม แต่จริงไม่ใช่นะครับผม มีฤดูฝนด้วย เนี่ยผมขึ้นมา2ครั้ง ผมก็เจอทั้ง2ครั้งเลยครับ เป็นความโชคดี ตรงนี้ครับเยอะ มันกำลังเริ่มปลิวแล้วครับผม สวยงามมากเลยครับ เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เลยครับ มันอยู่ใกล้มากครับ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อากาศก็เย็นสบายดีครับผม เดี๋ยวเราจะ นั่ง รอดูสักพัก เผื่อมันจะเยอะขึ้น รู้สึก หมอกมันกำลังจะก่อตัวนะครับผม ดูทิศทางการมันปลิวไป มันจะปลิวไปทางไหน ทางนู้นนะครับเยอะมาก สวยไหมครับเพื่อนๆ แถวนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับผม ครับเพื่อนๆ เมฆก็ เยอะขึ้นนะครับผม มันเริ่มปลิวมาเรื่อยๆครับผมทำให้เราได้เห็นทะเลหมอกเยอะขึ้นนะครับ หนามากเลยครับตรงนี้นะครับ เหมือนกับเทพนิยายเลยครับผม บรรยากาศ ทะเลหมอกกับความเงียบสงบ ที่ไร้ผู้คนครับ ข้างล่างนี่ก็ สวยเหมือนกันนะครับ มันกำลังจะก่อตัว มันก็ปลิวมาเรื่อยๆนะครับผม ปลิวไปตามลมครับ ดูครับผม หุบเขาอันเวงว้างครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผม ฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมก็จะ ขึ้นมาชม ทะเลหมอกบนดอยบ่อยๆนะครับ รู้สึกจะติดใจและชอบครับ อันนี้ทะเลหมอกเดือนกรกฎานะครับผม ตอนนี้ก็ 9:30แล้วครับผม จะ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ตามจริงทะเลหมอกมันก็ ไม่ได้มีแต่ตอน 7 โมงเช้าครับ ผมคิดว่ามันมีช่วง 6 โมง 7 โมงเช้านี่ครับผม แล้วแต่อากาศเหมือนกันครับผม ผมว่าวันไหนที่ฝนตก ตอนกลางคืนนะผม เช้าๆและ แดดออกอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเห็นทะเลหมอกก็มีครับผม นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ ข้างล่างนี้เริ่มก่อตัวกันแล้วครับผม ตอนที่เราถ่ายทีแรก มันยังไม่มีครับผม มันเริ่มปลิวมาแล้วครับ ตอนแรกครับ ตอนที่ถ่ายตอนแรกมองไปเห็นหมู่บ้านนะ มองไกลๆไปครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ กลายเป็นทะเลหมอก มาปิดหมดแล้วครับผม ถือว่าโชคดีนะครับผม ผมขึ้นมา2ครั้งเดือนกรกฎาเนี่ย เจอทั้ง2ครั้งนะครับ งามมากเลยครับ หายไปแล้วหมู่บ้านข้างล่างที่มองไปเมื่อกี้ เห็น ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวแถว อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับผม มาจุดตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุด ชมวิวสวนสนครับผมสวนสน สวนสนยังไงผมว่าน่าจะ ตรงนี้หรือเปล่าครับ มันเป็นต้นสนนะครับผม สูงๆครับผม เยอะมาก เป็นป่าสนครับ วันนี้ไอหมอกเราไม่เจอนะครับผม เจอเป็นทะเลหมอกครับผม พยายามจะเก็บภาพให้ เพื่อนๆได้เห็นเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตรงนี้ครับ มองไม่เห็นภูเขาแล้วครับผม สวยมากเลยครับ ผมว่าอีกสักพักมันคงเต็มเลยครับตรงนี้นะครับ เพราะมันเริ่มก่อตัว เยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยครับ มันเริ่มจะมองไม่เห็น ภูเขาแล้วครับ เริ่มจะมองเห็นแบบเมฆหมอก ก่อตัวเป็นก้อนๆครับผม ปลิวไปตามสายลมครับ ข้างล่างนี้สวยมากเลยครับ แต่ว่า วิวมันบังต้นไม้ครับ มันใกล้มากเลยครับ อันนี้เป็นท้องฟ้าครับ ข้างล่างนี้เป็นทะเลหมอกครับผม ไอหมอกนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนมันจะ ออกมาจากต้นไม้หรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ทราบข้อมูลก็ คอมเมนต์ มาคุยกันได้ครับ พอผมเห็นมัน เหมือนมันขึ้นมาจากต้นไม้ครับผม มัน มีไอขึ้นมา สวยสดงดงามครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถือว่าโชคดีครับผม ขึ้นมาได้เจอทะเลหมอกครับ
ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูธร ฝากกดติดตาม ฝากกดซับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆที่แวะมาเส้นถนน 3037 นะครับผม มันมีร้านกับข้าวอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ก่อนจะถึง
จุดตรวจ
นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านข้าวซอยครับอร่อยมากครับร้านเจ๊พร มีอยู่ร้านเดียวนะครับก่อนขึ้นไปบนดอยครับแวะกินได้ครับ ครับใครที่ผ่านมาถนนเส้นนี้นะครับ ถนนที่จะไปกิ่วลมนะครับ ร้านเจ๊พรนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอยครับ ข้าวซอยน่าอร่อยมากเลยครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวซอยก่อนเดินทางกลับก่อนนะเพื่อนๆ